กันหา โคตมะ สีดำนำทัพใหญ่ สาธุเด้อองค์ปู่ ละไงซอยสวนซอยคำมานำเลย
อ่ะดูมือนะคะ ดูมือนะคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขออัญเชิญ ชื่อนี้ท้าวสัพยาปุตตะ มีวัน นะ งามเรืองรอง อินน้ำงามจับใจ สีสดใสมีกายเทพเมืองบาดาล กันหา โคตมะ สีดำนำทัพใหญ่ รบครั้ง ใด ชนะศึกสมดังคำกล่าวขาน สาร มารวมกัน นี่เป็นวัน วันเลิกดีมีบวงสรวง ขอเทพไทยแดนบาดาลนา ทั้งปวง มารวมรวมโมทนา สาธุ กัน องค์ปู่ศรี ศรีสุโธ คำชะโน ขอได้โปรดเสด็จมา องค์ยา ศรี ขอมารวม เป็นประธาน รวมพิธี องค์ยาศรีศรีปทุมมาคานเชิญ ลาคันเงินเสียงเอือน เมืองบาดาลมองหน้า อยู่ แล้วสาธุ สาธุ สาธุเด้อองค์ปู่ ละไงซอยสวนซอยคำมานำเลย เปิดสถาน วิมานแดน โอ้ โอ้ย ปู่ย่าเออ ทีสังอาตารัตโถทักขินายะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทีสังจัตตารโรเมมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาจันโทจวะสุริโยจะเทวะสุขโตมหาลิอาโปจะเทวา ปัทวิเกเตเทโสวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา โอ้ยนอ ละทานปู่ย่าเอ๋ย ปู่เอ๋ยคันได้ยินเสียงวอนเว้าวอนหาเจ้าด้วยเสียงเพลง ได้บรรเลงเป็นบทกลอนเขียนเป็นกลอนมาวอนเจ้า ขอบูชาไว้ยาเจ้า ขอบูชาไว้ปู่เจ้าด้วยจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยพี่ใจหนอนับถือบารมีแห่งนาคเจ้าขอผู้เจ้าจงซอยอยู่ แน่ขอ วอนขอพรปู่ย่าแท้แท้ชีวิตแย่จังได้วอน ปู่เอ๋ย เชยให้พรเอ้ยปู่ย่านาคีรู้ตอนลูกหลานคนนี้ว่าสิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอลำถวายให้จากดวงใจ ลูกเจ้า นา โอ้ยนอละว่าปู่ย่าเอ้ย ปู่เอ๋ยเสียบนิ้วยอดอกวอนวานให้รู้ตนสงสารให้เลือตนลูกหลานเนี่ยด้วยความจนแท้แท้ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตแย่ จังได้วอน ปู่เอ๋ย อย่ามัวนิ่งเฉยให้พรเลยปู่ย่านาคีรู้ตนลูกหลานคนนี้สิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้ ลูกขอรำถวายให้จากดวงใจ หลานเจ้านาคี
เดี๋ยวอัน อ่ะดูมือนะคะ ดูมือนะคะ หนึ่ง หนึ่งห้านะคะหนึ่งห้า ดูที่มือนะคะ ดูที่มือ ดูมือนะคะ ดูมือ
ดีๆได้หามาเทพนาคาลูกวันเอิญ ขออัญเชิญปุญาทันเสด็จสู่แดนสถาน โปรดประทานความสุขความมั่งมีให้น้ำอยู่ บุญพลาสิได้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ ประดับให้โลกหูกุศล แท้บ่เสื่อมคลาย สาธุเด้อ ใครจะลำถวายปู่เข้ามาครับ บูชาเวยาเจ้าขอบูชาไว้ เจ้าด้วยจิตใจอันสัตย์ซื่อด้วยที่ใจนอนับถือบารมีแห่งนาคเจ้าขอปู่เจ้าจงซอยอยู่
เจ็ด
แต่ขอ
เจ็ดนะคะ ดูที่มือนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดห้านะคะเจ็ดห้า
วอนวอน
อ่ะมือแม่ครูลัดดาเจ็ดห้านะคะ
ฮัลโหล
รอบแรกหนึ่งห้าแล้วก็มาเจ็ดห้านะคะ
ไอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดูดีให้ดีนะมันจะมีอยู่คนหนึ่ง
เทพเมืองบาดาลปาฏิหาริย์สมดังตั้งใจวันนี้ลูกมากราบไหว้
คนหนึ่งที่แต่งชุดเขียวๆมาแต่ไกลมาก
อยากอยู่ใส ให้มาช่วย
เดี๋ยวสังเกตที่มือนะคะ สังเกตที่มือแม่ครูนะคะ
โอ้โห
โอ้ยนอ ละว่าปู่ย่าเอ้ย ป่วยสิบนิ้วยอดอกวอนวานให้ลูกตัวละสงสารให้ลูกตัวลูกหลานแน่
ตอนนี้นะคะเหมือน
ด้วยความจนแท้แท้
เหมือนจะมีหลายองค์นะคะ
ด้วยความจนแท้แท้ชีวิต
รอบแรกหนึ่งห้ารอบสองเจ็ดห้านะคะ
จังได้วอน
เอ่อที่ที่แม่เอฟ
ห้านะคะ ให้ดูที่มือนะคะ
ซีที่ใส่ชุดเขียวนะเป็นแม่ของอาจารย์หญิงมาจากสมุทรสาครนะพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ช่วยให้พรเลยปู่ย่านาคี
ซี มันจะแปลกอยู่คนเดียว
รู้ตัวลูกหลานคนนี้
มันจะแปลกอยู่คนเดียว ที่เป็น
ขอสิ่งดีๆนำทางสวัย
บรมครูไปฟ้อนเกี่ยวกับงาน องค์ปู่แสนสิริ
ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังนั้นนะ
อยู่ที่ไหนมีงานปู่แสนสิริต้องมีแม่ที่ใส่เสื้อเขียวๆใส่แว่นตาน่ะ
ลูกขอลำถวายให้ ใจ ลูกเจ้านะ
ต้องมีฟ้อนไปกับครูหญิงทุกรอบ
ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดย้ำห้าเจ็ดนะคะ
นะวันนี้แม่แม่หนุ่ยมาจากสมุทรสาครมาเปิดตัว มาเปิดตัวที่บ้านแม่ครูลัดดา
เจ็ดนะคะเจ็ด ให้ดูที่มือนะคะ
เพราะในงานขององค์ปู่ดำแสนสิริ
เจ็ดนะคะเจ็ดนะคะ
โอ้ยนอละว่าปู่ย่าเอ้ย
ดูที่มือนะคะ
ป่วยสิบนิ้วยอดอกวอนวานให้ลูกตัวน่ะสงสารให้เลือตัวลูกหลานเนี่ยด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตเนี่ยจังได้วอน เออ เชยให้พรเลยปู่ย่านาคีรู้ตัวลูกหลานคนนี้
เจ็ดนะคะเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ด
สิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอรำถวายให้จากดวงใจ หลานเจ้านาค
อ่า หนึ่งห้ายกครั้งเดียว
ี พญานาค มาทั้งทุกเหล่าทุกกอ สิงสถิตอยู่กับนางลำเรา ขอให้พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นโลกพ้นภัยนะครับ พี่น้องสาธุไปพร้อมกันสามครั้งนะครับ
เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวได้
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้แม่ยกให้
เดี๋ยวก็ได้
วงกลมด้วยไหม วงกลมเอาเลย เหรอ อ่ะคุณแม่เขียนได้อ่ะคุณแม่ถือไว้อ่านี่ครับ
เพราะว่าไม่หลายตัวนะคะ
นี่ครับ
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดค่ะแม่ครูลัดดานะคะ
ปล่อยแล้วช่วย อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ห้าหนึ่ง
นี่เนาะ
ห้าเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
เอามาเลยครับ
เดี๋ยวมอบของเทวดาเลื่อนแป้งนะครับจะเจิมลักษณะแบบนี้นะครับ